ไปเที่ยวงานกาชาดที่สวนลุมปี สองห้าหกเจ็ด กันค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออยกับหัวฟูนะคะ วันนี้ไอ้ฟูก็พาออยแว้นมอไซค์มาเที่ยวงานกันค่ะทุกคน แต่กว่าจะฝ่าฟันรถติดกันมาได้ ต้องใช้ความอดทนเยอะมากเลยค่ะ พอเข้ามาถึงในงานอย่างแรกเราก็เดินหาของกินกันเลย ออยมาสะดุดตาที่ร้านชาปีนัง อันนี้เป็นชาใต้แท้ๆ รสชาติหวานหอมอร่อยมากเลยค่ะ ไอฟูบอกว่าชาใต้แท้ๆมันต้องเข้มแบบนี้แหละ เดินมาเรื่อยๆก็มาเจอร้านไก่ย่างจิรพันธ์นะคะ ก็จัดมาอีกเลยเจ็ดไม้ ร้านต่อมาออยได้ปูม้าถอดเสื้อนะคะ อันนี้กล่องละหนึ่งร้อยบาทถูกมาก แล้วก็มาเจอร้านมาดามไส้อั่วนะคะ อันนี้ออยก็จัดหมูกระจกมาอีกหนึ่งถุงพร้อมกับน้ำพริกหนุ่มด้วย เดินดูนั่นดูนี่กันมาเรื่อยๆนะคะ เราก็มาเจอร้านโกโก้ อันนี้เป็นโกโก้จากชุมพรนะคะ ออยเป็นคนชอบกินโกโก้อยู่แล้วก็จัดมาเลยหนึ่งแก้ว แก้วละ